เชื่อมั่นในความดี ความดีที่เราสั่งสมมานมนานมันอยู่ในหัวใจของเรานี่ไหม อยู่ในหัวใจของเรานี่ จะเอาอะไรมาลบมาล้างได้ยังไง ยิ่งเราทำความดีมากๆความดีก็ยิ่งกายเบาจิตเบานะกายเบาจิตเบา มันเลยสัมผัสด้วยใจจริงๆ ใครจะมายกมาย่องใครจะมาเหยียบมาย่ำก็เรื่องของคนคนนั้นแหละ เขาคิดดีเขาก็เลยยกย่องเราเขาคิดไม่ดีนั่นแหละเขาก็ตำหนิเราติเตียนเราก็แค่นั้นเองเขาก็คือเขาเราก็คือเรา มันคนละอันกันนะพูดถึงทุกอย่างคนละอันกันอยู่แล้ว เราอย่ามาสับปนคนเลกัน ฉะนั้นแหละอยากให้ทุกคนอ่าเห็นความดีที่มีลิมิตเห็นความดีที่มีฤทธิ์เออเรียกว่าบุญญาฤทธิ์เนื้อเหตุเนื้อผลเนื้อคนธรรมดา สร้างจนเพียงพอ ฉะนั้นนะพวกเราพากันภูมิอกภูมิใจในความดีที่ตนเองสรรสร้างแล้วภูมิอกภูมิใจที่ตนเองได้เดินตามพระพุทธเจ้า เดินตามสาวกเดินตามสาวิกาจนถึงปัจจุบันกาลนี้ ความดีที่เราสรรสร้างที่ออกมาบวชหรือว่าก่อนมาบวชก็ตามไม่ได้ล่วงหล่นไปไหนฝังอยู่ในใจของเราทุกคนฉะนั้นความดีเป็นสิ่งที่น่าสั่งสมจริงๆนะบารมีบารมีธรรมเป็นสิ่งที่น่าสั่งสมยิ่งนักนะ